มา อันนี้ผมว่าโหดสุดละ
พลพลหยิบไม่ขึ้น
ฮะ
พลหยิบไม่ขึ้น
แน่ใจ
เฮ้ยไม่ต้องพูดไป
มา มันเด้งขึ้นมือมา
เฮ้ย
ใช่ขอหนักๆขอหนักๆไมเคิล
พี่แม่พี่แม่
ไมเคิลครับผมขอหนัก
ผมผมผมกับพลเนี่ยมีปีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ผมเหมือนมีแบบเขาละพายกระซิบแบบเสียงสวรรค์ลงมาผมต้องรับบัญชาตาม
แล้วคุณคุณก็เชื่องเลย คุณก็เชื่องเลย
เชื่องอ้าวเชื่องเลยนี่ไม่ด่าเขาได้ด่า
ไม่ด่า
ได้
ได้
สอง
สองสองไปเลย
นี่พี่พลเป็นเพื่อนรักกันเลย
กูกูมึงนั่งข้างกูเนี่ย
ไม่ผมอธิบายคำเฉย
เออก็เดี๋ยวให้ปั่นจิ้งหรีดซ้ายสิบที ขวาสิบที
เมื่อกี้มันด่าคุณหมาเพิ่มเป็นซ้ายยี่ให้พายซ้ายสิบห้า
ซ้ายสิบห้าขวาสิบห้า
เสร็จปุ๊บกินพริกน้ำปลาหนึ่งช้อน กินพริกน้ำปลาหนึ่งช้อน
โอ้โห โหดมากอยากกินข้าวมากโหดมากโหดมาก
กูบอกกูบอกตรงนี้เลยนะ ถ้ากูเสร็จปุ๊บจับได้ไข่ลับกับเบนซ์นะ
เออ
มึงหนัก
คือช้อนเดียวกลายเป็นสองช้อนได้อะ
คือหนักกว่าที่กูโดนแน่นอน
เอาก่อนเอาก่อน
ดีนะคนสั่ง
ไม่มีทางหรอก
ไปสามสิบก่อนไปสามสิบก่อน
นะ
อ่า
หนึ่ง
เข็มทวนเข็ม
ยัง
สาม ย้อนกลับไหมนายก
เฮ้ยนับให้มันเร็วกว่าปกติ
ไม่คุณต้อง
ก็คุณหมุนไม่ครบอ่ะ
แกต้องปั่นทีเดียวให้มันแบบบุ๊บแล้วก็หยุดเลย
แล้วก็ล่วงนี่เลยหรือว่าหรือว่าต้องการพี่สายไปช่วยหมุน
พี่สายไปช่วยหมุนดิ
เฮ้ยมันจะดีเหรอวะ
เก้าอีกทีเดียวสิ
ย้อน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 
ย้อนย้อน
ย้อนย้อน
ย้อนย้อนย้อน
เฮ้ยไหวป่ะเร็วเร็วเร็ว
ไหวป่ะ
สองช้อนไป
สองช้อนเถอะ
พอ
โอเคโอเคโอเค
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยทีเดียวจบเนี่ยอันนี้คำเดียวจบเลยอันนี้จบเลยอันนี้จบเลย
จบเลย
อันนี้จบเลย
ว้าย น้ำเปล่าน้ำเปล่า
ตอนนี้ไมเคิลมันเสกให้ได้
ไม่ก็พี่สาย
ลุ้นลุ้นลุ้นจับมือลุ้นเลยป่ะจับมือลุ้นเลยป่ะลุ้นเลยป่ะ
คือถ้าเกิดว่าบุญกูยังมีนะ สายลับเบนซ์ต้องโผล่
มาเอามา
ต้องโผล่อะวะ
เลยเนี่ยคนนับคนเนี้ยคนนับเนี่ย
แต่เขาไม่แพ้คนสั่งเลย
ลุ้นมากอันเนี้ย
คอ
ทีอ้าว
มีคนเดียวแล้ว
มีคนเดียวแล้วเฮ้ยเขาไม่กล้าทำหรอกมั้ง
เขาไม่กล้าทำให้หรอมั้ง
ทอปเทนเอาที่ยูเช็ดยังไงเพื่อน
เฮ้ยสงบเลย
โอ้ยเขินนะ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟฝั่งเต็มเลยฝั่ง
ข้างนี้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 
อ้าว
ฟิวเหรอ
อ่า
เหลือกันเอง
ว่าไงว่าไงครับ
ให้ภูเต้นเพลงจะเคซี่ลง TikTok
สอนด้วยสอนด้วย
หมอแด
ได้ได้
พี่ปิงไปพี่ปิงพี่ปิง
พี่ว่าใช่นะ
อ่า
เบนซ์เลย
เบนซ์
พี่ชาย
เบนหอมแก้มกาฟิลจบๆเลย
นี่สบายมาก
เน้นเกมไว
อุ้ย
ยังยัง
นิดหน่อย
มีเล่นด้วยมีเล่น
ว้าว
อุ้ยจริงจังเลย
ธรรมดา
จับได้ไมเคิลอีกรอบป่ะ
อ้าว
ฟิลกาฟิลงั้นกาฟิลหอมแก้มกลับอ่ะ
อ้าว
มันล็อกง่ายง่ายง่าย
ทำไมชีวิตมึงถึงมันจบมันจบได้ดูดีจังอ่ะ
คนเดียวเลยนะ
ทำไมมัน happy ending จังวะ
เอ้า
เมื่อกี้ you ก็ happy แล้ว you ก็ happy แล้ว
อุ้ยมาก
ชิวชิวลี
อ้าว
หนักหน่อยหนักหน่อยหนักหน่อยมันสุดท้ายแล้ว
กาฟิลกาฟิล
ผมไม่เคยบาดหมางกับคุณนะกาฟิล
เมื่อกี้ไมเคิลสิ่งที่ไมเคิลทำเนี่ยไมเคิลทำไม่ได้นะลีอาจจะทำได้ก็ได้ทำได้ก็ได้
เอางี้จริงเหรอ
เอาเมื่อกี้คุณคุณบอกว่าอุ้ยไมเคิลเล่นฟิตเนสมาไม่ฟิตเลยเหรอวะคุณข่มพี่คุณนะคุณข่มพี่คุณนะ
ผมไม่ได้ข่มเลยเลย
ผม
แต่ผมไม่เคยมีปัญหา
นี่ผมปกป้องเพื่อนผมอยู่ชื่อไมเคิลเนี่ย
ผมไม่เคยมีปัญหากับพี่นะ
ผมได้ยินผมได้ยิน
เขาปกป้องแกอ่ะเออ
คุณจะทำหรือไม่ทำลบคะแนนแค่นั้น
อยากให้ได้ดีอะไร
อ๋อลีก็ทำทำสิ่งที่ไมเคิลทำ
เอาแล้ว
กี่รอบนะกี่รอบนะหมุนกี่รอบ
สิบรอบแล้วกินซีฟู้ดช้อนเดียว
อ่าลี
ซ้ายสิบขวา
เอาทีเดียวก็ได้
ซ้ายสิบขวาสิบซ้ายสิบขวาสิบ
อ่ะ
สิบ
สิบโอ้
ลองตั้งสติลองตั้งสติ
เอาพอสิบครบ
เฮ้ยไมเคิล
โอ้ไหมโอ้ไหม
กล้องรับฝั่งโน้น
ไมเคิลเสิร์ฟ
กล้องอยู่ฝั่งนู้นกล้องอยู่ฝั่งนู้น
จอหนึ่งจอหนึ่ง
ฮะ
เอาแล้วคนต่อไปสวยแล้ว
เขารักกัน
กับปิงนี่แหละ
อายุซีฟู้ดอายุ
จริงเหรอ
มา
ผมขอกระเทียมสองชิ้นได้ไหมฮะ
โอ้
ขอกระเทียมสองชิ้นชิ้นหนึ่งครับผมจะให้พี่สายเนี่ยเคี้ยวกระเทียมสองเม็ด แล้วก็ไปจูบกับพี่พลไปจูบกับพี่พล
ว้า
เดี๋ยว
แล้วปากต้องชนปากด้วยนะ
โอ้ยไอ้จริงจูบไม่เท่าไหร่ไอ้กระเทียมเนี่ยตัวแดงเลย
ไอ้จุ๊ม รอพี่หน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รอพี่หน่อย
โอ้โหกระเทียมดิบด้วย
คือ ไส้กรอกอีสานจูบไม่มีปัญหาแต่กระเทียม
จูบจูบจูบ
จูบก่อนก่อนจะเผ็ด
จูบไม่โดนปากเลย
และ
รักนี้ไม่มีถั่ว
จูบจูบเลยยาว
ได้กลิ่นมาแล้วโอ้โห กลิ่นขึ้นเลย สวยงามทำไมมันรู้สึกด้วยวะ
คนสุดท้ายไม่ต้องทายหรอกใคร
ไม่ต้องเปิดแล้วนะ
เออก็คือพี่ปิงนี่เอง
ปิง
ปิงครับ
ปิงกินแตงกวา
ไอ้ ไอ้แก่แน่ใจใช่ไหมว่าจะเปิดศึกอ่ะ แน่ใจนะแน่ใจนะ
แล้วจูบไมเคิลจูบไมเคิล
แล้วกูไปเกี่ยวอะไรในในเกมสมการนี้พี่
เมื่อกี้จากการแบบ วิเคราะห์แล้วเคี้ยวแล้วไปจูบก็แล้วถูปากก็กลิ่นมันไม่ถึงว่ะ
ไม่ถึงต้องยังไง
แต่
ตอนนี้กลิ่นถึง
ใช่อันนี้มันแรง ไม่กล้าคุยกับใครตอนนี้ เอางี้นะปิง ป้อนแตงกวาไมเคิลดีกว่า
ชิ้นเดียว พี่สายชิ้นเดียวใช่ป่ะ
เดี๋ยวเราปิงเลย
เออไปแล้วไปแล้ว เออเออ
อุ้ยงำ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 
เออ
เคี้ยวเคี้ยว
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ไปได้ได้ดูได้เลยคล่องคลอ
ยิ่งกว่าเสิร์ฟข้าวอีกจีเสิร์ฟเลย
อ่ะถือว่าวันนี้ไมเคิลสปิริตนะตรงเลย
อี พี หน้าเจอกัน
อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วทุกคนเราก็ต้องแบบเออลาไปแล้วแต่ผมอยากบอกว่าวันนี้มีความสุขมากนะ เหมือนได้มาเล่นเป็นเด็กอีกรอบหนึ่ง ได้ทำสิ่งที่ ไม่อยากจะทำแต่ได้ทำแล้ว อันนี้จริงอันนี้จริง
เราเหมือนแกล้งเพื่อน
แกล้งเพื่อน
ถามใครมีความสุขเนี่ย
เป็นเป็นเป็นผู้ชมที่ดี
ไม่ก็คือหมายถึงว่าไอ้ในส่วนส่วนน้ำไง อันนี้ก็แล้วแต่ feel ไปเออแล้วแต่การของแต่ละคนไปนะฮะ
อันนี้เรียกว่าเขาชำระแค้นกันตรงนี้
แล้วก็จบกัน
แล้วก็ไปเริ่มแค้นใหม่ใน
อี พี หน้า
ครับก็รับรองว่าทริปหน้าจะต้องสนุกขึ้นแน่นอนนะครับ อย่าลืมติดตาม BOYS’ JOURNEY OUTING ฟินนอกบ้านนะครับ ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ
ครับ แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับ YouTube Change สองห้าหกหนึ่ง แล้วก็แฟนเพจ Facebook Change สองห้าหกหนึ่ง แล้วก็ Pit Babe The Series ครับ
ครับ ซึ่งการรับชมแบบออนไลน์นะครับ จะเป็นการรับชมแบบ unlimit เลยนะครับ สามารถรับชมแบบยาวๆ ฟินๆ ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามรายการ
BOYS’ JOURNEY OUTING ฟินนอกบ้าน
เราจะขึ้นรถตุ๊กตุ๊ก
ไหน
อ๋อนู่นไงนู่นไงนู่นไง
อ๋อ
เล่นน้ำอีกแล้วเหรอ
จริงปะ
เล่นน้ำทุก อี พี เลยมั้ง
แต่เรานั่งตุ๊กไปไงแป๊บเดียว
อ๋อแล้วเดินเหรอ
ฮะ อยากรู้ว่าถ้าเราวิ่งอ่ะพี่เขาจะวิ่งตามไหม
วิ่งแต่ว่าเขาวิ่งไปด้วยด่าไปด้วย
เฮ้ยพี่พี่พี่ผมว่าอันนั้นน่ะ
ให้พี่กินให้หมด ยี่สิบ ชิ้น
ยี่สิบชิ้น
สิบชิ้น
มันต้องใช่แล้วแหละถ้างั้นน่ะ
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ฟินทุกดอกจะออกมาด้วยกันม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 ันอยู่แต่บ้านมันจะไม่ค่อยอินมาเอาติ้งให้ฟิน มาฟินนอกบ้านฟินทุกดอกจะออกมาด้วยกันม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 ันอยู่แต่บ้านมันฉันไม่ค่อยอินมาเอาติ้งให้ฟิน มามาฟินนอกบ้าน